สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ในพื้นที่ของเมกาซิตี้บางนานะครับ เป็นแหล่งไลฟ์สไตล์จุดศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ใหญ่ที่สุดบนเส้นบางนาตราด พื้นที่กว่า สี่ร้อย ไร่ครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าครบครันทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเมกาบางนานะครับ อีเกียบางนา มีหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลบิ๊กซีหรือว่าโฮมโปรครับ พื้นที่ภายในเนี่ยก็มีทั้งท็อปกอล์ฟนะ มีโรงเรียนนานาชาติด้วยครับ เรียกว่าอยู่ที่นี่เนี่ยใช้ชีวิตครบ loop โดยไม่ต้องออกไปไหนเลยครับ ที่สำคัญเนี่ยในโซนนี้มีคอนโดมิเนียมในราคาประหยัดจับต้องง่ายด้วย เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หน้าโครงการคอนโด A SPACE MEGA จาก REAL ASSET นะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นคอนโดที่อยู่ใกล้กับเมกาบางนามากที่สุดนะ ผ่านด้านหลังลานจอดรถของอีเกียบางนามาครับ และจากที่ตั้งโครงการเองเนี่ยสามารถเข้าถึงได้จากหลายเส้นทางนะ ทั้งทางฝั่งถนนคู่ขนานกาญจนาภิเษกครับ หรือว่าเข้าผ่านทางเมกาบางนาผ่านอีเกียบางนามานะ หรือว่าอีกทางหนึ่งเนี่ยก็เข้าทางซอยราชวินิตบางแก้วก็ได้ครับ นอกจากนั้นบริเวณนี้ยังอยู่ใกล้กับแนวทางด่วนถึง สาม สายนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด่วนกาญจนาภิเษกครับ ทางด่วนบูรพาวิถี รวมถึงทางด่วนเฉลิมมหานครด้วย เดี๋ยวตามผมเข้าไปชมด้านในกัน พอเราเข้ามาภายในโครงการนะครับ จุดแรกเนี่ยก็จะเจอพื้นที่บริเวณสวนที่เหมือนเป็น Welcome Area ตรงนี้นะ ตัวโครงการเองเนี่ยเขาจะดีไซน์ตัวตึกเป็นตัว L ครับทำให้มีขาของตัว L สองฝั่ง แล้วก็เลือกวางตำแหน่งของล็อบบี้เนี่ยไว้ สอง ด้านเลยนะครับ เพื่อกระจายความหนาแน่น มีโถงลิฟต์ล็อบบี้เนี่ยแยกกัน สอง ฝั่ง ใครอยู่ยูนิตฝั่งไหนเนี่ยก็สามารถขึ้นที่ล็อบบี้ฝั่งนั้นได้เลยครับ นอกจากพื้นที่สวนด้านล่างตรงนี้นะก็จะมีพื้นที่สวนบนอาคารอีก สอง จุดนะครับ จุดแรกก็คือพื้นที่สกายพาร์คชั้น ห้า แล้วก็บริเวณพื้นที่สวนบริเวณดาดฟ้าชั้น ยี่สิบเก้า ครับ บริเวณนั้นก็จะมี jogging track สำหรับวิ่งออกกำลังกายแล้วก็ชมวิวเมืองด้วย ตอนนี้นะครับผมยืนอยู่บนพื้นที่ชั้น สามสิบสี่ ของคอนโด A SPACE MEGA นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวพาโนรามาได้รอบๆเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวถนนบางนาตราดนะครับ มีแนวทางด่วนบูรพาวิถี รวมถึงถนนกาญจนาภิเษกครับ นอกจากนั้นบริเวณพื้นที่ชั้น สามสิบสี่ เนี่ยก็จะมีส่วนของห้องฟิตเนสนะครับ เป็นฟิตเนส full function เลย มีอุปกรณ์ออกกำลังกายครบครันครับ แล้วก็สามารถ take view เต็มตาได้โล่งๆนะครับเวลาวิ่งออกกำลังกาย พื้นที่ตรงส่วนนี้ก็คือ Co-living Space นะ ซึ่งเขาออกแบบคอนเซปต์เนี่ยให้รองรับไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ครับ เปิดใช้งานได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ ช่วงค่ำๆหรือว่ากลางคืนเนี่ยใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศมานั่งทำงานตรงนี้ก็ได้ นอกจากพื้นที่ Co-living Space แล้วเนี่ยด้านในก็ยังมีพื้นที่ Co-working Space นะครับ เอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานก็ได้ครับ รวมถึงมีพื้นที่สำหรับ Co-kitchen ซึ่ง Co-kitchen เนี่ยก็เตรียมพื้นที่สำหรับซิงค์ล้างจานล้างอุปกรณ์ต่างๆ เล็กๆ น้อยๆเอาไว้ เอาอาหารเข้ามานั่งทานก็ได้นะครับ เป็นสัดส่วนแยกกันกับพื้นที่บริเวณนี้เลย ขึ้นมาที่ชั้น rooftop ในส่วนนี้เนี่ยจะเป็น Sky Infinity Edge Pool ครับ มีสระว่ายน้ำระบบน้ำเกลือที่สามารถว่ายออกกำลังกายได้ยาวๆเลย เห็นวิวพาโนรามารอบๆนะครับ แล้วก็มีพื้นที่นั่งเล่นนะครับ มีพื้นที่สวนพักผ่อนต่างๆนะครับสำหรับโครงการ A SPACE MEGA นะครับ พัฒนาภายใต้คอนเซปต์ชีวิตจริงต้องมีครบ I need real space ครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยก็ครบครันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความสะดวกสบายในการเดินทางนะครับ อยู่ติดห้างใกล้แหล่งของกินของใช้ รวมถึงการใช้ชีวิตในคอนโดนะครับที่มี space ลงตัวส่วนกลางที่ครบตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนครับ สำหรับโครงการคอนโด A SPACE MEGA นะครับ ตึกนี้เนี่ยพัฒนาบนที่ดินประมาณ สาม ไร่ สอง งานครับ มีคอนโดทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบแปด ยูนิตนะครับ มีทั้งแบบ หนึ่ง และก็ สอง ห้องนอน ยูนิตส่วนใหญ่ในโครงการนี้จะเป็นแบบ หนึ่ง ห้องนอนครับ พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ยี่สิบแปดจุดห้า ไปจนถึง สามสิบเอ็ด ตารางเมตร ในราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทครับ รวมถึงมีห้องแบบ สอง ห้องนอนบางส่วนนะครับ จะเป็นห้องมุม พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ ห้าสิบหกจุดสาม ไปจนถึง หกสิบสองจุดสี่ ตารางเมตรครับ เดี๋ยวผมพาไปชมแบบ หนึ่ง ห้องนอนกัน เข้ามาภายในห้องนะครับ ทุกยูนิตเนี่ยเขาจะมี digital door lock จาก Yale ให้ด้วยครับ แล้วก็ยูนิตแต่ละยูนิตเนี่ยเขาก็จะตกแต่งแบบ fully decor นะ เรียกว่าพร้อมหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับ ซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ อีกนิดหน่อยนะ หรือว่าจริงๆเนี่ยถ้าใครอยากได้เป็น fully แบบตกแต่งแม้กระทั่ง prop เนี่ยก็สามารถคุยกับโครงการได้ครับพื้นที่ภายในนะครับห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องขนาดเริ่มต้นครับ ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตร จะสังเกตว่าแม้จะเป็น ยี่สิบแปดจุดห้า เนี่ยแต่เขาก็สามารถแบ่งสัดส่วนต่างๆได้ดีนะครับ พื้นที่โซนด้านหน้าจะเป็นครัวเปิดนะครับ จะมีเคาน์เตอร์แบบนี้มาให้เลย แล้วก็พื้นที่ในส่วนที่เป็น living area ตรงนี้นะครับ จะสังเกตว่าระยะของการดูทีวีตรงนี้กว้างมากๆนะครับ คุณสามารถใช้ทีวีจอใหญ่ๆได้เลยนะ แล้วก็จะมีประตูเลื่อนที่เป็นประตูกระจก สาม ตอนนะครับ เชื่อมต่อกั้นระหว่างบริเวณพื้นที่ส่วนห้องนอน นั่นทำให้สามารถเปิด space ได้กว้างๆนะครับ แสงธรรมชาติก็สามารถเข้ามาได้ ในส่วนของห้องนอนเนี่ยก็จะมีระยะปลายเตียงเยอะนะครับ พื้นที่จัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็จะออกแบบมาหลวมๆนะครับ บริเวณปลายเตียงก็จะมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่นะครับ มีโต๊ะเครื่องแป้งด้วยตรงนี้นะ สามารถวางได้เต็มผนังเลยครับ พื้นที่ภายในห้องเนี่ยก็ทำให้เราสามารถแต่งเติม space ส่วนต่างๆ ได้ตามต้องการ และก็ตามแต่ไลฟ์สไตล์ได้ด้วยครับด้านนอกเนี่ยก็จะมีส่วนที่เป็นระเบียงนะครับ สามารถวางกระถางต้นไม้เพิ่มพื้นที่สีเขียวได้ครับ ในส่วนห้องน้ำเนี่ยโทนสีห้องน้ำจะเป็นโทนสีเทา มีพื้นที่สำหรับอาบน้ำซึ่งลดระดับ แล้วก็เตรียมฝักบัวสายอ่อนพร้อมจุดติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นเอาไว้ให้ด้วยครับ การตกแต่งแบบ fully decor ของโครงการเนี่ยก็ไม่ได้มีแบบนี้แบบเดียวนะครับ ถ้าสมมุติว่าใครอยากได้สไตล์ห้องหวานๆเนี่ยก็สามารถคุยกับโครงการได้ครับ เขาก็มี option ให้เลือกด้วยนะและถ้าสมมุติใครที่มีงบประมาณเพิ่มมากขึ้นอีกหน่อยนะครับ แล้วก็อยากได้ space การใช้สอยที่กว้างมากขึ้นเนี่ย โครงการก็มีแบบ option หนึ่ง ห้องนอน สามสิบเอ็ด ตารางเมตรให้เลือกครับ ลักษณะของการวางแปลนก็จะเป็นแบบเดียวกับ ยี่สิบแปดจุดห้า ตารางเมตรนี่แหละครับ เป็นพื้นที่ห้องครัวเปิด มีพื้นที่ส่วน living area กับส่วนห้องนอนที่กั้นแยกออกจากกันเป็นสัดส่วนครับ แต่ว่าจะมีระยะความกว้างของห้องเนี่ยเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็จะได้ห้องขนาดที่ใหญ่ขึ้น แล้วก็อยู่สบายมากขึ้นไปอีกครับ พาไปชมคอนโดกันมาแล้วนะครับสำหรับ A SPACE MEGA เนี่ยจัดว่าเป็นคอนโดใหม่พร้อมอยู่ที่อยู่ใกล้ห้างนะแล้วก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาทนะครับห้องที่นี่เป็นแบบ fully decor ด้วยครับซึ่งจริงๆแล้วพื้นที่ในเมกาซิตี้บางนาเนี่ยตรงนี้ไม่ได้มีแค่ห้างเพียงอย่างเดียวครับยังอยู่ใกล้กับโรงเรียนนานาชาติอีกหลายแห่งมากๆนะทั้งโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียนหรือว่า ซี ไอ เอส ครับโรงเรียนนานาชาติ ดี เพรพ แล้วก็โรงเรียนนานาชาติ ไอ ซี เอส ด้วยครับหรือว่าแม้แต่โรงเรียนไทยเนี่ยก็มีโรงเรียนราชวินิตบางแก้วซึ่งอยู่ห่างจากโครงการไปไม่ไกล ส่วนสำหรับใครที่ไม่ได้ขับรถเองนะครับและทำงานในเมืองเนี่ยทั้งเมกาบางนาเองเขาก็มีบริการฟรี shuttle bus นะครับไปส่งที่ บี ที เอส อุดมสุขเลย ซึ่งบริเวณด้านหน้าโครงการเองก็จะมี bus stop ด้วยเรียกว่าออกจากหน้าโครงการเนี่ยก็มีรถไปส่งทางรถไฟฟ้าได้ต่อเชื่อมเข้าเมืองได้สะดวกสบายครับน่าจะได้รายละเอียดกันไปครบถ้วนนะครับ ใครสนใจคอนโดติดห้างและก็ใช้ชีวิตสะดวกสบายเนี่ยลองเข้ามาชม A SPACE MEGA กันได้ทุกวันนะครับ โครงการเนี่ยพร้อมอยู่แล้วนะครับ มาดูห้องจริงวิวจริงกันเลยครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วย ใครอยากให้เราพาไปชมโครงการคอนโดบ้านเดี่ยวทาวน์โฮมที่ไหนพิมพ์เสนอแนะกันไว้ครับ มีโอกาสจะไปถ่ายทำรีวิวมาให้ชมกัน วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ